สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนช่างนะครับ ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ พี่ๆน้องๆนะทุกคนนะครับ ผมวันนี้มาว่ากันในเรื่องของแพแตรนะครับ แพแตรนะครับ อันนี้จะเป็นของ Revo นะครับ Revo แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมถือมาในกล่องนี่จะเป็นของ Vigo นะครับ วันนี้จะมาเข้าเรื่องกันว่าเหตุไฉนนะครับทำไมเขาถึงไม่นิยมซ่อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นของ Revo นะครับ ตัวนี้เสียแล้วนะครับ เสียแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่เสียเป็นของ Vigo จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ใส่กันไม่ได้นะครับ Revo จะใหญ่กว่านะครับ Vigo จะเล็กกว่านะครับ แล้ว Revo จะมีสลักล็อกตรงนี้นะครับ แต่แต่ Revo จะใช้แป้นกดตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแป้นกดมันจะไม่มีสลักนะครับ ของ Revo นะครับผม ทำไมเขาถึงไม่นิยม ซ่อมกันนะครับ ถามว่ามันซ่อมได้ไหม มันซ่อมได้นะครับ พี่ๆมันซ่อมได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลา แล้วก็มันก็ กระจุกกระจิกอะหยุมหยิมอะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ซ่อมนะครับผม แต่ถ้าเราเปลี่ยนมันก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาชำแหละให้ดูนะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง ทำไมเขาถึงไม่อยากแกะซ่อมกันช่างอะนะ นี่นะข้างในมันนะมันมันมันผมจะแกะนะ ตัวนี้ Revo มันจะมีสลักนะ สลักด้านในเป็นปิ้นล็อกเล็กๆนะ ข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นสลักล็อก เราเราต้องแกะสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับ โดยใช้ เหล็กแหลมๆ หรือไขควงแบนก็ได้ งัดสลักนี้มาปุ๊บงัดออกนะครับ มันจะมีสี่ตัวนะครับ สลักด้านใน นะครับ งัดสลักด้านในออก นะทีละขั้นตอนเลยนะ งัดออกนี้ปุ๊บ สี่ตัว นี่นะครับ มันหลุมันหลวมแล้วนะครับไอตัวนี้ก็จะหลุดออกมา ตัวนี้มันจะมีสปริงด้วยนะ สปริงด้านในไว้ดันไว้กดล็อกนะ ล็อกบ่ากับไอตัวนี้ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ แล้วพอเราถอดตัวนี้ออกปุ๊บนะ เราก็สามารถยกด้านในออกมาได้เลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ให้สังเกตนะ มันจะเป็นขดนะ เมื่อคุณถอดออกมาแล้วเนี่ย มันจะม้วนเข้ายากมากนะครับ เนี่ย มันจะเป็นขดอย่างนี้นะ ยกขึ้นมายกขึ้นมาเสร็จ จับมันไว้ด้วยนะ อย่าให้มันเด้งดึงออกมานะ ถ้าเด้งดึงออกมาปุ๊บบันไลทันทีนะครับ ล็อกมันไว้นะครับ มันอยู่ท่าไหน ปุ๊บ นี่นะครับ มันอยู่ท่าไหน ม้วนมันไว้ก่อน ปุ๊บ ดึงออกมานะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ปุ๊บหาอะไร ม้วนไว้ให้มันอยู่ท่าเดิมมันก่อนนะ เราอย่าเพิ่งดึงขึ้นมา ถ้าหลุดขึ้นมานี่งานงอกนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมเห็นแล้วมันขาดนี่เห็นไหม มันขาดนี่มันขาดออกมาสองเส้นเลยเนี่ย นี่นะครับ มันขาดออกมา เห็นไหมทองแดงเนี่ยมันจะเป็นทองแดงเล็กๆเนี่ย นี่ไง ทองแดงนี่มันขาด สายไฟพวกนี้ มันจะวิ่งผ่านทองแดงนะ อ่ามันใช้แทนสายไฟนะมันจะเป็นเส้นทองแดง ที่เคลือบมานะข้างในเนี้ย เนี่ยเวลามันเสียก็คือเส้นทองแดงเนี่ยมันอาจจะพับ พับเป็นรอยนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าสายแพรเนาะ ขาดแล้วไอ้ทองแดงนี่มันจะมาเชื่อมเข้ากับปลั๊ก ไหนล่ะ นี่ปลั๊กนี่นะ ปลั๊กด้านในเนี่ยอันนี้มันเสียแล้วนะไม่เป็นไรนะครับผมจะวางไว้อย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กพินเล็กๆอยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ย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  เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กพินเล็กๆข้างในนี้นะครับ แล้วถ้าช่างมือใหม่นะครับที่ถอดออกมาแล้วไม่ได้จับสายจัดระเบียบพวกนี้นะ และเวลาที่คุณใส่กลับเข้าไปนะ ใส่ไม่ถูกมันหมุนพวงมาลัยไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แผ่นพวกนี้มันจะมาเข้าล็อกกับข้างในนี่นะ เนี่ยมันจะเป็นล็อกที่เสียบเสียบพินเนี่ย แล้วก็มันจะมีสลัก เราแกะได้เนี่ยสลัก แกะออกมานะครับเนี่ยสลักเนี่ยนะผมจะแกะดูนะมันจะเป็นสามท่อนนะครับ วีโก้ก็เหมือนกันนะครับ แกะเหมือนกันมันจะเป็นสามท่อนนะครับ แกะสลักก่อน มันซ่อมได้ครับแต่ว่ามันทำยาก จุกจิกนะครับช่างเขาก็เลยไม่นิยม ทำกันนะครับนี่นะครับพอแกะ พอเราแกะออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ แยกออกมาได้ ต้องคอยระวังนะครับไม่งั้นสลักหักนะมันอ่อนแอมากนะตัวเนี้ย เนี่ยพอเราแกะออกมาปุ๊บมันจะเป็นสามท่อนนะครับนี่ ไอ้พินเนี่ยไอ้สายไฟแดงๆเนี่ยเล็กๆเนี่ย มันจะมาเสียบเข้ากับ ทองแดงเนี่ยทองแดงปลั๊กนี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันหลุดแล้วเนี่ย ที่มันขาดนะครับเนี่ย เนี่ยมันมีพลาสติกออกมาด้วย นี่นะครับมันจะมาเสียบเข้าตรงนี้แล้วใช้พลาสติกเนี่ยเป็นตัวล็อก แหย่เข้ามาปุ๊บแล้วเอาพลาสติกล็อกเนี่ยเนี่ยมันมีพลาสติกสองอันนะครับมันมีสองเส้นเนี่ย รถที่จะใช้แพแตรแบบนี้ก็ไล่มาเลยนะครับตั้งแต่วีโก้ ดีแม็กทุกแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับรุ่นใหม่ๆ Ford Chevy Isuzu แล้วก็อะไรที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ที่มีแอร์แบ็กนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นแบบนี้หมดเลยช่างเขาก็เลยไม่นิยม ที่จะซ่อมกันนะครับเพราะว่ามัน มันซ่อมยากนะครับพี่ๆเนี่ย แพแตรเนี่ย ถ้ามันถ้าเราถอดออกมาปุ๊บแล้วเราไม่ดูสายให้ดีนะคนที่ไม่เคยถอดนะมันเด้งดึงออกมานะก็คือจบเกมครับ จบเกมเลยนะครับผม แล้วรอบนะครับถ้าเราหมุนถ้าเราประกอบเข้าไปแล้วเราอยากรู้ว่าเราใส่ถูกไม่ถูก เราอยากรู้ว่าเราใส่ถูกไม่ถูกนะครับ เราประกบเข้าไป ปุ๊บนะครับเราก็ต้องหมุนดูนะครับ หมุนหมุนหมุนดูก่อนที่จะไปใส่รถอ่ะเอามือหมุนอย่างเงี้ย ขวาสองรอบครึ่งซ้ายสองรอบครึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณนี้นะครับบางรุ่นอาจจะไปถึงเกือบสามรอบนะครับผมแต่หลักๆมันจะอยู่ประมาณสองข้างละสองรอบครึ่งนะครับ ถ้าเราหมุนข้างหนึ่งได้รอบหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งได้ สามรอบไม่ใช่นะครับ มันจะต้องคนละครึ่งนะครับสำคัญมันจะต้องคนละครึ่งแล้วเวลาตำแหน่งที่เราเอาไปใส่อะ เราต้อง mark ดีๆหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วเราหมุนเสร็จปุ๊บหมุนเสร็จปุ๊บได้ขวาสองรอบครึ่งเอาซ้ายสองรอบครึ่งเราหันมาตรงกลางแล้วเรา mark ไว้ ล็อกไว้อย่าไปเคลื่อนมันก่อนที่จะใส่นะ สำหรับวีโก้นะ ใครที่ซื้อมาใส่เปลี่ยนเองหรือว่าพี่ๆน้องๆช่างมือใหม่นะ ซื้อมาแบบนี้ปุ๊บ อย่าได้ไปดึงสลักนี้ออกเชียวนะครับแล้วหมุนเล่นนะครับ สลักนี้คือเราใส่เข้าไปในรถก่อนปั๊บนะครับแล้วเราแล้วเราค่อยดึงออกนะตอนที่จะใส่พวงมาลัยนะบางคนมาถึงดึงนี่ออกแล้วก็หมุนนะแล้วเราก็ลืมรอบนะพอไปใส่อ่ะพอไปใส่เสร็จลืมรอบเสร็จพอประกอบแล้วเรียบร้อยพอติดเครื่องหักพวงมาลัยสุดปัดเรียบร้อยนะครับผมขาดเสียเลยนะครับผม นี่แหละครับก็คือแพรแตรนะครับ แทบจะทุกรุ่นนะครับ รถกระบะรถเก๋งนะครับ ทำไมเหตุผลที่เขา ถึงไม่นิยมซ่อมกันนะครับเพราะว่ามัน หลักๆเลยขดพวกนี้นะครับถ้าเราประกอบไม่ถูกเนี่ย ไอ้ขดเนี่ย มันจะขาดทันทีเลยเวลาที่เราใส่ไปไม่ขาดมันก็จะหลุดจากล็อกนะครับผม แล้วไอ้ที่มันเสียคันที่มันถอดออกมาแล้วมันไม่หลุดแบบนี้ก็คือไอ้แผ่นพวกนี้มันพับ มันพับแบบนี้นะครับพับแล้วก็ทองแดงมันขาด ทองแดงมันขาดนะครับคันอื่นที่ผมเจอนะครับที่ผมซ่อมไปนะครับ พอทองแดงมันขาดเราทำยังไง เราก็ เอาคัตเตอร์กรีดพลาสติกนี้ออกนะครับหรือว่าใช้หัวแรงนะครับทำเบาๆ เราก็จะเห็นทองแดงทองแดงเราก็ใช้สายไฟบัดกรีทองแดงให้มันต่อกัน นะครับผมสายไฟเส้นเล็กๆนะครับบัดกรีทองแดงให้มันต่อกันแล้วมันไม่ให้ไม่ให้มันไปติดเส้นอื่นนะครับมันมีหลายเส้นมากนะครับเนี่ย บวกเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์บลูทูธหรือว่าล็อกคันเร่งเพิ่มคันเร่งแล้วแต่นะครับ เนี่ยมันก็หลักๆก็คือสายแพนี่มันขาดบางมันไม่ขาดไปเลยแบบนี้นะครับส่วนมากมันจะไม่ขาดไปเลยมันจะแค่เป็นรอยพับแบบนี้ พับปุ๊บแล้วมันก็ขาดออกแค่ทองแดงตรงนี้นิดเดียวเองนะครับที่ผมเจอนะครับเราสามารถบัดกรีปุ๊บ นะครับแล้วก็ เอาไปประกอบ ใช้งานได้เลยแต่สำคัญปกติเราต้องประกอบขดนี่ให้ถูกนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆซ้ายสองรอบครึ่งขวาสองรอบครึ่งนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับอาจจะมีไม่กี่รุ่นที่หมุนถึงสามรอบนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับมีแพรแต่มาให้พี่ๆได้ชมกันว่าทำไมนะครับเหตุผลที่เขาไม่นิยมซ่อมกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันเป็นแบบนี้นะครับ มันขดแล้วมันทำยากมากนะครับผม มันทำยากมากนะครับ มันต้องใจเย็นจริงๆนะครับ บางคนบัดกรีไปบัดกรีมาเสร็จเรียบร้อยประกอบไม่ถูก ผิดพลาดนิดหน่อยพอเอาไปใส่รถหมุนปุ๊บมันหลุดก็จบต้องรื้อใหม่ หลายขั้นตอนนะครับ เขาก็เลยไม่นิยมซ่อมนิยมที่จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าวีโก้ก็อย่าไปดึงสลักนี้ออกเชียวละใส่ไปในรถที่เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยดึงปุ๊บแล้วก็ใส่พวงมาลัยนะครับผม เพราะว่าเขาทำมาล็อกไว้เนี่ยไม่ให้หมุน ไม่ให้มันหมุนเขาล็อกไว้ ถ้าเราดึงปุ๊บมันก็หมุนได้ พอเราหมุนเสร็จหมุนไปหมุนมาเราลืม ลืมว่าเฮ้ยหมุนไปกี่รอบแล้วนะครับ หรือว่าถ้าดึงออกเราไปนับในรถก็ได้ ถ้ามันหลุดออกแล้ว หรือมีลูกน้องดึงออกหรืออุบัติเหตุ มันหลุดอะไรเงี้ยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็มาแนะนำนะครับ แล้วก็มาบอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่นิยมซ่อมนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนช่างด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ